อ่าวันนี้นะครับเรามา รู้จักทำความรู้จักกับไม้บัลซ่ากันนะครับ ซึ่งไม้บัลซ่านะครับก็ มีนะครับ มีหลายเกรดนะครับมีหลายเกณฑ์มีหลายแบบนะครับ เราจะมาเลือกใช้กันยังไงนะครับก็สำหรับมือใหม่นะครับที่ กำลังอยากจะฝึกนะครับสร้างเครื่องบินพลังยางเครื่องร่อนนะครับ เครื่องบินโมเดลหรือ ต่างๆนะครับสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับซึ่ง ไม้บัลซ่ามียังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับก็เริ่มจาก ไม้นะครับที่เราจะมาทำเครื่องบินนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแผ่นนะครับจะมีค่อนข้างบางนะครับ มีค่อนข้างบางมีหลายขนาดนะครับความหนานะครับวันนี้นะครับ เริ่มจาก ผมจะเริ่มจากแผ่นนี้แล้วกันนะครับ แผ่นนี้นะครับ ดูแล้วจะเป็นขนาดความหนาอยู่ที่หนึ่งมิลนะครับความหนาอยู่ที่หนึ่งมิล ดู หนึ่งมิลซึ่งตัวเนี้ย ดูที่ลายไม้นะครับดูที่ลายไม้ อันนี้นะครับ เป็นไม้เกรนนะครับเกรน A เกรน A ถามว่า ถามว่า A แล้วมัน ต่างกันกับเกรน C ยังไงอ่ะ A B C นะครับอ่ะสังเกตนะครับ สังเกตดูที่ เนื้อไม้นะครับเกรน A เกรน C นะครับซึ่ง ไม้ตัวนี้จริงๆคือต้นเดียวกันนะครับแต่ว่าการตัดนะครับการตัดมันจะตัดออกมาต่างกันนะครับตัดในในแนวที่ต่างกันนะครับความแข็งก็จะต่างกันน้ำหนักก็จะต่างกันตามไปด้วยต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ อ่ะคราวนี้ ลองอ่ะขนาดนะครับเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูได้นะครับเปิดตาชั่งนะครับตอนนี้ก็เป็นศูนย์นะครับก็ผมก็จะชั่ง อันนี้แผ่นนี้นะครับทั้งแผ่นสองกรัมกับ สี่สิบสองนะครับ อ่ะลองแผ่นนี้นะครับเกณฑ์ A อันนี้สี่กรัมนะครับ สี่จุดเก้า อ่ะ อันนี้คือความหนาที่เท่ากันนะครับแต่ว่าอาจจะ มีขนาดต่างกันนิดนิดนึงนะครับแต่ว่าสังเกตที่ความ น้ำหนักนะครับมันต่างกันนะครับ คราวนี้ ไม้ที่ส่วนใหญ่ที่เราทำเครื่องบินพลังยางนะครับ ก็เครื่องบินพลังยางที่ เกณฑ์สิบห้ากรัมหรือว่าเกณฑ์ทั่วๆไปนะครับส่วนใหญ่ก็ ใช้เป็นไม้ ไม้อัชลุไม้งิ้วไม้อะไรนะครับตรงนี้ นะครับดูนะครับตรงนี้ไม่ใช่ไม้บัลซ่านะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับน้ำหนักจะไปอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะอันนี้แผ่นเปล่านะครับอยู่ที่เก้ากรัม เก้ากรัมนะครับตรงนี้ไม้มีค่อนข้างหนักนะครับ ก็อันนี้เป็นไม้ที่ประเทศไทยนะครับที่ทำขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ ไม่ได้สั่งเข้ามานะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูเกรดพรีเมียมกันนะครับเกรดพรีเมียมว่าไม้บัลซ่าเกรดพรีเมียมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ดูก่อนนะครับเกรดพรีเมียมเนี่ยสังเกตนะครับแผ่นมันจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ค่อนข้างเล็กดูเนี่ยนะครับ จะมี สัญลักษณ์บอกนะครับความหนาความยาวขนาดของไม้นะครับ นี้เลือกใช้ นะครับดูนะครับดูความอ่อนของไม้นะครับ บางพอๆกับกระดาษเลยนะครับดูนะครับนี่ครับ เนี่ยครับบางพอๆกับกระดาษเลยนะครับอันนี้ เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับบางๆอย่างนี้เขาเอามาทำอะไรนะครับอ่าแบบนี้ใช้ทำอะไรนะครับ ราคานะครับเดี๋ยวเรา อ่ะผมลืมชั่งอ่ะชั่งน้ำหนักให้ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะแผ่นนี้ทั้งแผ่นนะครับดูที่น้ำหนักนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับทั้งแผ่นนะครับไม่ถึงกรัมนะครับ ฉะนั้นนะครับ เครื่องบินพลังยางนะครับ ควรจะเลือกใช้อันไหนนะครับให้เหมาะสมนะครับ น้ำหนักสิบห้ากรัมถ้าเรามาใช้ไม้ตัวนี้นะครับ เหมาะสมไหมไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักค่อนข้างเบาความแข็งแรงก็น้อยนะครับฉะนั้นไม้แบบนี้นะครับ ก็ควรไปเลือกใช้กับเครื่องบิน F1D ครับบินพลังยาง F1D ก็ ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วมันจะเป็นแบบเบามากนะครับเครื่องนะครับก็น้ำหนักอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กรัมถึง หนึ่งจุดสี่ กรัมนะครับที่เป็นเกณฑ์ของ อ่า เอฟ เอ ไอ นะครับคือ ของสากลนะครับที่เขาใช้กันทั่วโลกนะครับก็ตอนนี้ปรับเกณฑ์มาเป็น หนึ่งจุดสอง กรัมนะครับคือน้ำหนักยังไม่รวมยางนะครับ หนึ่งจุดสอง กรัมคือทั้งลำที่เสร็จแล้วนะครับก็ ให้พร้อม พร้อมบินก็คือจะใส่ยางนะครับ ส่วน เรามาดู เกณฑ์ A กันบ้างนะครับ อันนี้นะครับ มันหย่อนนะครับเห็นได้ว่ามันหย่อนเพราะมันมันเบานะครับดังนั้นผมจะใช้วิธีการนะครับดูนะครับวิธีการเสริมนะครับเอาตัวนี้รองก่อนนะครับ รองเสร็จแล้วอ่ะบางคนสงสัยว่าอ่ะแล้วเราจะใช้ มันน้ำหนักมันก็เยอะสินะครับดูที่ตาชั่งนะครับให้เรากด T A R E นะครับ กดหนึ่งครั้งครับเห็นไหมครับตาชั่งจะกลายเป็นศูนย์นะครับก็ค่อยเอาแผ่นนี้วางนะครับจะได้น้ำหนักของ แผ่นไม้นะครับ ศูนย์จุดเก้าสอง ครับ อ่ะ ดูที่ เกณฑ์ A นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกณฑ์ C บ้างแผ่นนี้ที่มันเบาๆที่มัน มันอ่อนเนี่ยมันน้ำหนักมันจะเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับน้ำหนัก ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม นะครับยังไม่ถึงครึ่งกรัมเลยนะครับน้ำหนักเบามากนะครับ นี่ก็เป็น เบื้องต้นนะครับที่นำมารีวิวให้ดูนะครับว่าไม้ แต่ละชิ้นแต่ละชนิดเนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ คุณสมบัติการนำไปใช้นะครับก็ การทำสปาปีกนะครับก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ก็ใช้เป็นเกณฑ์ A นะครับส่วนลิปปีกใช้เป็นเกณฑ์ C อย่างนี้นะครับเพราะว่า ทำไมถึงต้องใช้เกณฑ์ A เกณฑ์ A เนี่ยเวลาที่เราดัดโค้งนะครับเวลาทำปีกโค้งอะไรเนี่ยไม้จะ ค่อนข้างอ่อนตัวได้นะครับไม่หักนะครับแต่ถ้าใช้เกณฑ์ C เข้าไปนะครับเกณฑ์ C เนี่ย จะหักง่ายนะครับเพราะว่า ในความโค้งของไม้มันมันมีแกนที่ ที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดนะครับเราค่อยมาเรียนรู้กันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้าง <laughs> ไม่เยอะก็น้อยนะครับให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับสำหรับไม้ในการสั่งซื้อลืมบอกราคานะครับ ไม้ ถ้าเป็นไม้แบบนี้นะครับที่เราทำเครื่องบินพลังยางทั่วไปก็ประมาณแผ่นละ ห้าสิบบาทถึงแปดสิบบาทนะครับแผ่นหนึ่งนะครับอ่า ส่วนถ้าเป็นไม้บัลซ่าธรรมดานะครับ ไม้บัลซ่าธรรมดาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะครับไม้บัลซ่าธรรมดา อันนี้ก็จะประมาณแผ่นละ แปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็แล้วแต่นะครับตามร้านเครื่องเขียนนะครับบางร้านอาจจะมีนะครับก็ ลองไปดูนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำหนักเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับมันมีความยาวนะครับมันยาวกว่าปกตินะครับ ยาวกว่าแผ่นที่เป็นของเกรดพรีเมียมครับแต่เกรดปกติส่วนใหญ่ความยาวมันจะเท่านี้นะครับ มันประมาณ เก้าสิบเซนนะครับประมาณนะครับ ลองชั่งให้ดูก่อน อันนี้ประมาณห้ากรัมนะครับแผ่นหนึ่งอ่ะ อันนี้นะครับ ส่วนเกรดพรีเมียมอย่างที่ผมบอกเกรดพรีเมียมก็คือแผ่นไม้นะครับมันจะมาในขนาดที่เท่านี้เท่านั้นนะครับจะไม่มีแผ่นใหญ่ๆนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับก็ ตกอยู่ประมาณแผ่นละประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับอยู่ประมาณเท่านี้นี่แผ่นแค่นี้นะครับ อ่ะ เพราะไม้ตัวนี้เป็นเรานำเข้าจากต่างประเทศนะครับอันนี้ก็หลายๆคนก็ อาจจะเคยใช้หรือไม่เคยใช้นะครับก็ลอง ศึกษากันดูนะครับหรือถ้า ไม่รู้อยากรู้นะครับต้องคอมเมนต์มาถามได้นะครับอยาก รู้อยากรู้แหล่งที่ซื้อที่ขายอะไรยังไงเนี่ยถ้าไม่รู้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับมาถามผมได้นะครับอันไหนรู้ผมจะตอบอันไหนไม่รู้ผมจะหาข้อมูลมาให้นะครับยังไง สำหรับผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามหานะครับ ความรู้ดีๆนะครับหาคลิปสนุกสนานมาแบ่งปันความรู้นะครับให้กับ คนที่สนใจนะครับยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ